อาคุเนะเหนื่อยหน่ายกับข้อเรียกร้องที่ไม่หยุดหย่อนของสภานักเรียน จึงถามเซนกิจิแบบติดตลกว่าเราสามารถลาออกจากสภานักเรียนได้ไหม ด้วยความเหนื่อยล้าเซนกิจิจึงไม่รู้สึกขบขันกับความพยายามสร้างอารมณ์ขันของอาคุเนะเมดากะเองก็ยืนกรานว่าแม้แต่เธอเองก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับเอกสารทั้งหมด แต่เธอเองก็ไม่ได้มองมัน เมดากะบ่นว่ามีชมรมร้องขอเงินทุนมากเกินไป และไม่มีวิธีที่ยุติธรรมที่เราสามารถให้เงินได้กับทุกชมรม นอกจากรองประธานแล้วการไม่มีเหรัญญิกยังทำให้พวกเราเจ็บปวดจริงๆ ในฐานะอดีตสมาชิกของชมรมยูโด อาคุเนะรู้ดีว่าเงินที่เกินมาช่วยได้ เซนกิจิพูดถึงจำนวนชมรมที่โรงเรียนมีจริงๆ เมื่อเมดากะพยายามเสนอเงินของตัวเอง เซนกิจิก็ปัดออกไป เขาจำได้ว่าเมดากะอาศัยอยู่ตามลำพัง โดยได้รับเงินมากมายจากการแก้ทฤษฎีบทการเล่นปาหี่เมื่อเธออยู่ม.ต้น ขณะที่พยายามตัดสินใจว่าจะบริจาคเงินอย่างไร เซนกิจิแนะนำว่าเราให้เงินมากที่สุดแก่ชมรมที่สมควรได้รับมากที่สุด เขาเสนอให้จัดการแข่งขันวิ่งผลัดระหว่างชมรม ผู้ชนะจะได้เงินทุนชมรมไป เมดากะว่าเป็นความคิดที่ดีแต่จะไม่ยุติธรรมเพราะชมรมกรีฑาจะได้เปรียบ เซนกิจิจึงแนะนำให้เราจัดการแข่งขันในสระว่ายน้ำใหม่ของโรงเรียน ในมื้อกลางวันเซนกิจิพูดคุยกับชิรานุอิถึงการตัดสินใจว่าจะจัดการแข่งขันว่ายน้ำระดับชมรม battle ในสระว่ายน้ำใหม่วันอาทิตย์นี้ เมื่อชิรานุอิชี้เห็นว่ากิจกรรมดังกล่าวดูเหมือนจะเป็นประโยชน์ต่อชมรมว่ายน้ำ แต่เซนกิจิตอบว่ากิจกรรมดังกล่าวจะไม่เกี่ยวข้องกับน้ำแม้ว่าจะเกิดขึ้นในสระน้ำก็ตาม ชิรานุอิเริ่มแสดงท่าทีพอใจในตัวเอง และบอกเขาว่าเหตุการณ์ใดๆในน้ำไม่สามารถเรียกว่ายุติธรรมได้ เพราะมีสมาชิกชมรมว่ายน้ำสามคนที่ร้อนเงินเอามากๆ ชิรานุอิเล่าให้ฟังว่าสมาชิกทั้งสามคนจะทำทุกวิถีทางเพื่อเงิน แม้ว่าเมดากะจะเป็นอมตะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะแพ้ไม่ได้ ในสถานที่ที่ไม่เปิดเผย ชมรมว่ายน้ำพูดคุยถึงการแข่งขันว่ายน้ำชมรม battle ที่กำลังจะมีขึ้น เทนเกชิมะเรียกมันว่าเหตุการณ์ปัญญาอ่อน ยาคุชิมะเรียกสิ่งนี้ว่างานที่สร้างขึ้นเพื่อเราโดยเฉพาะ และสนับสนุนให้คนอื่นๆเข้าร่วม คิกไคจิมะยืนยันว่าพวกเราจะได้รับเงินหากชนะ เราจะเข้าใกล้ความฝันในการเติมเงินให้เต็มสระอีกก้าวหนึ่ง เมื่อมาถึงวันอาทิตย์เซนกิจิต้องประหลาดใจเมื่อเห็นว่ามีคนมาว่ายน้ำกันมากมาย อาคุเนะบอกเซนกิจิว่ามีชมรมมา สิบห้า ชมรมแล้ว ซึ่งถือว่าน่าประหลาดใจมาก ขณะที่คุยกันเซนกิจิมองดูผู้คนที่เขารู้จักและสงสัยว่าชมรมว่ายน้ำอยู่ที่ไหน เมดากะทักทายสมาชิกชมรมทั้งหมดโดยพูดคุยให้กำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เข้าแข่งขันกันอย่างหนักเซนกิจิอธิบายกฎกติกาของการว่ายน้ำต่อไป ก่อนที่เขาจะพูดจบ เมดากะก็ขัดจังหวะโดยอยากจะประกาศส่วนสุดท้ายด้วยตัวเอง เธอเปิดเผยว่าสภานักเรียนจะเข้าร่วมด้วย และใครก็ตามที่ได้คะแนนสูงกว่าสภานักเรียนจะได้รับเงินทุนโดยตรงจากกระเป๋าของเมดากะ ซึ่งเป็นสามเท่าของจำนวนเงินปกติ โดยไม่มีคำถามใดๆ สมาชิกของชมรมว่ายน้ำดูพอใจ นาเบชิมะคิดกับตัวเองว่าเธอจะได้ท้าทายเมดากะ เมดากะจึงประกาศว่าการแข่งขันจะเริ่มขึ้น โดยเกมแรกคือบาสเกตบอลน้ำ ชิรานุอิเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันว่ายน้ำร่วมกับอาโซ อาโซอธิบายถึงกิจกรรมแรกของการแข่งขันนั่นคือบาสเกตบอลน้ำระหว่างรอให้กิจกรรมแรกเริ่ม นาเบชิมะเข้าไปหาเซนกิจิและอาคุเนะแล้วถามว่าไม่ได้ทำผิดกฎหรือเปล่า โดยกำหนดให้ผู้ชายสวมอุปกรณ์ลอยน้ำ เนื่องจากกิจกรรมแรกกำหนดให้ผู้เข้าร่วมต้องดำน้ำลงไปใต้น้ำ เมื่อผู้ชายชี้เห็นว่าเธอใช้ประโยชน์จากกฎเกณฑ์โดยมีผู้หญิงทั้งหมดในทีม เธอก็ยอมรับอย่างเปิดเผย ชิรานุอิและอาโซคุยกันเรื่องเกมแรก ชมรมบาสเกตบอลมีข้อได้เปรียบ อาโซประหลาดใจกับการวิเคราะห์เชิงตรรกะของชิรานุอิและชิรานุอิก็บอกว่ามีเทคนิคบางอย่างที่จำเป็นสำหรับการเล่นบาสเกตบอลในน้ำ แม้ว่าจะไม่ค่อยมีใครรู้ และนี่คือเหตุผลที่เธอเตือนผู้เข้าร่วมว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่แค่การเอาลูกบอลลงตะกร้าเท่านั้น อาโซรู้สึกตกใจกับสีหน้ามืดมนของเธอ และเริ่มถามว่านั่นหมายถึงอะไร ก่อนที่จะสังเกตเห็นว่าเหตุการณ์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ขณะที่ผู้เข้าร่วมพยายามดิ้นรนเพื่อทำคะแนน อาโซถามชิรานุอิว่าเธอคิดอย่างไรกับสถานการณ์นี้ เพียงแต่พบว่าเธอหัวเราะใส่แค่นั้น นาเบชิมะพบว่าตัวเองและทีมต้องดิ้นรน และแม้ว่าเธอจะบอกเพื่อนร่วมทีมอย่างร่าเริงให้หยุดเรียกกัปตัน แต่เธอก็กังวลกับตัวเองว่าเกมนี้ยากกว่าที่คิดไว้มาก เธอสงสัยว่าสภานักเรียนเป็นยังไงบ้าง และต้องตกใจเมื่อเห็นเซกิจิและอาคุเนะขึ้นจากน้ำ เมื่อเธอต้องการรู้ว่าทำไม อาคุเนะก็บอกเธอว่าพวกเขากำลังขวางทางเมดากะอยู่ เมื่อนาเบชิมะถามว่าเมดากะไปไหน เซกิจิบอกเธอว่าถ้าความตั้งใจของเธอคือการทำตัวถูก เมดากะก็ดูโออากับสถานการณ์นี้ จากนั้นเมดากะก็พุ่งออกมาจากใต้น้ำทำให้นาเบชิมะตกใจ เมดากะทำคะแนนได้ ยี่สิบ คะแนนเกือบจะในทันที โดยรวบรวมลูกบอลทั้งหมดแล้วโยนลงตะกร้าด้วยกัน อาโซต้องประหลาดใจเมื่อประกาศว่าสภานักเรียนทำคะแนนได้ ยี่สิบ แต้มในการชูตเพียงนัดเดียว ชิรานุอิแก้ไขเธอโดยอธิบายว่านั่นเป็นวิธีที่ถูกต้องจริงๆในน้ำ อาโซเห็นด้วยกับชิรานุอิและบอกว่าเธอเข้าใจ แต่บอกชิรานุอิว่าเพราะเธอประกาศผ่านไมโครโฟน ทุกคนจึงได้ยิน และนักเรียนทุกคนก็เริ่มพยายามเลียนแบบเทคนิคของเมดากะอย่างเมามัน จนอาโซประกาศในเวลาต่อมาว่าหมดเวลาแล้ว หลังจากกิจกรรมแรกจบลง เซนกิจิพอใจกับคะแนน โดยเห็นว่าสภานักเรียนอยู่ไม่ไกลเกินกว่าชมรมอื่นๆ แม้จะเป็นเพราะเมดากะก็ตาม เขาจะต้องขอบคุณชิรานุอิที่อธิบายเทคนิคที่เหมาะสม เมดากะบอกเซนกิจิว่าไม่จำเป็นต้องขอบคุณชิรานุอิเพราะชมรมว่ายน้ำคะแนนสูงกว่าสภานักเรียนซะอีก คนอื่นๆพูดคุยเกี่ยวกับชมรมว่ายน้ำคนหนึ่งอ้างว่าเขาเห็นคนเหล่านั้นว่ายน้ำไปที่ก้นสระแม้จะมีห่วงยางอยู่บนแขนก็ตาม เมดากะเผชิญหน้ากับชมรมว่ายน้ำโดยระบุเทคนิคที่พวกเขาใช้ในการดำน้ำแบบบังคับ หากทำผิดพลาดเพียงครั้งเดียวนั่นอาจจมน้ำตายได้ นี่เห็นคุณค่าของชีวิตของตัวเองกันบ้างไหม ซึ่งเป็นคำถามที่ทาเนกาชิมะตอบในนามของชมรม นั่นคือเราให้ความสำคัญกับเงินมากกว่าชีวิตของตัวเอง นอกจากนี้นาเบชิมะยังบอกตัวเองด้วยความโกรธว่าเธอจะไม่แพ้เมดากะ ขณะที่เพื่อนร่วมทีมมองดู แล้วตอนนี้ก็จบลง ในมังงะนั้นเซนกิจิและชิรานุอิรับประทานอาหารในห้องเรียนแทนที่จะกินโดนัทกันข้างนอกแบบในอนิเมะ ในมังงะเซนกิจิและอาคุเนะปีนออกจากสระแต่ไม่มีเก้าอี้และร่ม นอกจากนี้เมื่อเมดากะทำคะแนนได้ ยี่สิบ แต้มเซนกิจิและอาคุเนะก็ชนหมัดกันขณะนั่ง ไม่ใช่ไฮไฟว์กันตอนยืน